จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ หน้าหนึ่งลูกหนังข่าวแรกในวันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ครับ เมื่อสื่อในสเปนตีข่าวคีแรน ทริปเปียร์ต้องการย้ายจากแอตเลติโกมาดริดไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ติดปัญหาตรงที่ทีมตราหมีอาจจะยื้อด้วยการตั้งค่าหัวสูงจนทำให้ผีแดงไม่กล้ายื่นข้อเสนอเข้ามา โดยคีแรน ทริปเปียร์มีข่าวพัวพันกับแมนยูไนเต็ดมาตลอดเนื่องจากโอเลกุนนาโซชาแสดงความต้องการที่จะคว้าตัวทริปเปียร์มาเสริมทัพให้ได้ซึ่งตอนนี้เขาเหลือสัญญากับแอตเลติโกมาดริดสองปีและเดียโกซิโมเน่เทรนเนอร์ชาวอาร์เจนสไตน์ดูเหมือนว่าจะยังต้องการเก็บเขาเอาไว้อยู่ในแผนการป้องกันแชมป์ลาลิก้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นี้ ขณะที่ทริปเปียร์ต้องการที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเต็มที่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่กระนั้นเจ้าตัวก็รู้สึกกังวลใจเนื่องจากมีความเป็นไปได้ว่าทัพราหมีจะไม่ยอมปล่อยตัวหากไม่ได้เงินค่าฉีกสัญญาประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์หรือราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ทั้งนี้เหตุผลสำคัญที่โซชาอยากได้ทริปเปียร์มาร่วมทีมเพราะต้องการให้เขาเข้ามาแย่งตำแหน่งกับอารอนวันบิซาก้าเพื่อที่จะได้เกิดการแข่งขันและการพัฒนาในตำแหน่งแนวรับทางฝั่งขวาของทีมครับ อีกข่าวหนึ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเด็กผีนั่นก็คือแมนยูเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับลุคชอหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาและกับทัพสิงโตคำรามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ตามรายงานจาก Daily Mail โดยชอทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทัพปีศาจแดงนับตั้งแต่ที่โอเลกุนนาโซชาเข้ามาคุมทีมหลังจากที่เขาต้องพบกับช่วงเวลาที่แสนยากลำบากในช่วงที่อยู่ภายใต้การคุมทัพของโชเซ่มูรินโญ่ และแม้ว่าชอยังมีสัญญาเหลืออยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงสองปีพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีแต่มีข่าวว่าแมนยูพร้อมที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่พร้อมกับเพิ่มค่าเหนื่อยให้อีกด้วยเนื่องจากมองว่าเขาเป็นหนึ่งในแข้งสำคัญสำหรับแผนการนำเรดเดวิลกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งในเวลานี้ชอรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนสัญญาฉบับใหม่คาดว่าจะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์และจะขยายสัญญาออกไปถึงปี สองพันยี่สิบหก และในช่วงนี้เราไปอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดกันครับข่าวใหม่ๆที่เราได้รวบรวมมาให้ได้ชมกันในวันนี้เนี่ยมีหลายทีมเลยครับที่มีความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะต้องได้อย่างเสียอย่างเพราะหากพวกเขาสามารถคว้าตัวแจ็คกิลิชมาร่วมทัพได้สำเร็จสโมสรจำเป็นที่จะต้องปล่อยผ่านแฮร์รี่เคนเนื่องจากค่าตัวของทั้งสองคนรวมกันแล้วสูงเกินไป ขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์พยายามเสริมแกร่งเอาใจนูโน่ซานโตกุนซือคนใหม่โดยเล็งคว้าตัวอาดรามาตาโอเร่ปีกจากวูฟแฮมตัน และมีอีกหลายข่าวที่เราจะมาอัปเดตกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ เริ่มกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจตัดสินใจยุติแผนการคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์หากพวกเขาคว้าตัวแจ็คกิลิชจอมทัพจากแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพได้สำเร็จด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือราวๆ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งข่าวนี้รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับ อย่างไรก็ตามครับไม่ใช่ว่าโอกาสที่เคนกับกิลิชจะเล่นด้วยกันในสีเสื้อเรือใบสีฟ้าจะเป็นไปไม่ได้แต่มีข้อแม้ว่าสเปอร์ต้องยอมลดค่าตัวกัปตันทีมชาติอังกฤษลงมาซะหน่อยซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะยากครับเพราะพวกเขายืนกรานว่าจะขายในราคาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์กันเลยทีเดียว นอกจากนี้แมนซิตี้กำลังพิจารณาดึงตัวสเวนบอตมันเซนเตอร์แบ็กจากลิวมาเสริมเกมรับโดยงานนี้ต้นสังกัดของนักเตะต้องการค่าตัวจำนวนถึงห้าสิบล้านยูโร และก็ราฮิมสเตอร์ลิงยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในเวลานี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสโมสรเตรียมปล่อยนักเตะออกไปหากได้ตัวกริลิชมาร่วมทัพ แล้วก็ไปดูท็อตแนมฮอสเปอร์ครับล็อกเป้าอาดามาตาโอเร่ปีกร่างบึกของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มาร่วมทัพโดยงานนี้หากสำเร็จนักเตะจะได้กลับมาทำงานร่วมกับนูโน่ซานโตในสีเสื้อไก่เดือยทอง ส่วนทางด้านวูฟก็ไม่ปิดโอกาสครับแต่ขอให้ได้ค่าตัวสมน้ำสมเนื้อเหมือนตอนที่ขายเดียโก้โชต้าให้กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งข่าวนี้รายงานจาก Daily Mail และก็ก่อนหน้านี้สเปอร์ได้มีข่าวกับคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์แบ็กจากอาตาลันตาและล่าสุดครับโรเมโรได้แจ้งกับบอร์ดบริหารอาตาลันตาว่าเขาอยากย้ายไปเล่นให้กับสเปอร์โดยค่าตัวของนักเตะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโนครับ ข่าวต่อมายูเลียน นาเกลมันเทรนเนอร์จากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเชื่อมั่นว่าลีออนโกเรสกาจะขยายสัญญาอยู่ร่วมทัพต่อไปแม้นักเตะจะได้รับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดก็ตาม ขณะเดียวกันปีศาจแดงต้องการค่าตัวจำนวน ห้า ล้านปอนด์หากทีมไหนสนใจที่จะยืมอักเซล ตวนเซเบ้เซนเตอร์แบ็กของทีมโดยงานนี้มีรายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าสนใจนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ยังไม่หมดแค่นี้ครับมีข่าวว่าเจโรมบัวเต็งอยากย้ายมาเล่นให้กับยูไนเต็ดหลังจากหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกโดยเจ้าตัวยอมรับว่าเหมือนฝันเป็นจริงหากได้สวมชุดผีแดง ขณะเดียวกันยูเวนตุส เอซีมิลาน นาโปลี และโรม่าก็อยากได้ตัวเขาไปเสริมทัพเช่นกันครับ ไปดูที่แอสตันวิลล่าล่าสุดเล็งทุ่มเงินจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวท็อดแคทเวลจอมทัพจากนอริชซิตี้โดยหวังจะนำมาแทนที่แจ็คกิลิชที่เตรียมย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไปดูข่าวอาร์เซนอลกันบ้างครับ ล่าสุดมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลได้ออกมายืนยันแล้วว่ากรานิต ชาก้ากองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จะอยู่กับทัพปืนใหญ่ต่อไป โดยให้เหตุผลว่านี่คือนักเตะ key man สำคัญของสโมสร รายงานจากทอล์กสปอร์ต ขณะเดียวกันอินเตอร์มิลานประกาศชัดเจนว่าหากอาร์เซนอลอยากได้ตัวเลาตาโร มาร์ติเนสไปร่วมทัพ ต้องยื่นข้อเสนอไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านยูโร ถึงจะเปิดการเจรจาในเรื่องนี้ รายงานจากตูโต้สปอร์ตครับ ไปต่อกันที่ลิเวอร์พูลยังคงคาดหวังจะได้ตัวเรนาโต ซานเชสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสเพื่อมาแทนที่จอร์จิโอ ไวนาดุม โดยงานนี้หงแดงยื่นข้อเสนอให้ลิวพิจารณาจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโรเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลก็มีคู่แข่งอีกหลายทีมที่อยากได้ซานเชสไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล บาเยิร์นมิวนิก และบาร์เซโลนาก็สนใจนักเตะรายนี้เช่นกันครับ และมาปิดท้ายด้วยข่าวจากเรอัลมาดริดล่าสุดมีข่าวว่าอาจจะยอมปล่อยอิสโก้ไปให้กับเอซีมิลานเพื่อแลกกับอเลซิโอ โรมันโยลีประกาศหลังจอมแกร่งทีมชาติอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคาดว่ามาดริดต้องการสร้างแนวรับให้แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยการดึงดาวเตะรายนี้มาร่วมทีม นอกจากนี้ก็มีข่าวว่าเรอัลมาดริดเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับคาริมเบนเซม่า โดยหากถ้าเขาต่อสัญญาจะทำให้เขาอยู่กับต้นสังกัดไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียวข่าวนี้รายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือหน้าหนึ่งลูกหนังในวันนี้ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สวัสดีครับ